พัน
อาร์มดูท่อนโซโล่เพลงนี้ครับ อยู่ใน key C sharp minor ครับ ครับ เริ่มต้นด้วยสาย สี่ ช่องที่ เก้า hammer on มา สิบเอ็ด โดยที่เราจะทาบสาย สาม ช่องที่ เก้า ด้วยนะทาบเนี่ยช่องที่ เก้า จะโดนสาย สาม ด้วยดีดสาย สี่ ลงมาก่อน hammer on มา สิบเอ็ด แล้วมาสาย สาม ช่องที่ เก้า hammer on จาก เก้า hammer on มา สิบเอ็ด นะครับ จากนั้นมาสายสามช่องที่ สิบเอ็ด ดันเสียง ลงมาสายหนึ่งช่องที่ เก้า ดันสายสองช่องที่ สิบสองหนึ่งเสียง นะครับจากนั้นลงมาซ้ำตัวเดิมช่องที่ เก้า สายหนึ่งที่สองครั้ง แล้วมาดันสายสองช่องที่ สิบสอง ชุดต่อมาก็เหมือนเดิมครับสายสี่ช่องที่ เก้า hammer on มา สิบเอ็ด นะโดนสายสามด้วย ขยับมาสายสองช่องที่ สิบสี่ ดันหนึ่งเสียง ลงมาสายหนึ่งช่องที่ สิบเอ็ด สองครั้ง แล้วก็ขึ้นมาสายสองช่องที่ สิบสี่ คลายลงมา จากนั้น ขึ้นมาสายสามช่องที่ สิบสาม hammer on มา สิบสี่ แล้วก็ สิบหก สิบสาม สิบสี่ สิบหก ลงมาสายหนึ่งช่องที่ สิบหก ตีสองครั้ง pull off ไปช่องที่ สิบสอง สิบสี่ อ่าถอยมาช่องที่ สิบเอ็ด hammer on มา สิบเอ็ด สิบเอ็ด มัน hammer on มา สิบสอง จากนั้น เก้า สิบเอ็ด ถอยมาช่องที่ เก้า ขึ้นมาสายสองช่องที่ สิบสอง ครับด้าน จากนั้นจะเป็นลูกอ่า speed ก็จะเป็นสายสี่ช่องที่ เก้า สิบเอ็ด สิบสาม พอสายสามก็จะเป็น ช่องที่ แปด เก้า สิบเอ็ด จะเล่นสองรอบ แปด เก้า สิบเอ็ด อ่าจากนั้นลงไปสายสองก็จะเป็น เก้า สิบ สิบสอง สายหนึ่งก็จะเป็น เก้า สิบเอ็ด สิบสอง สิบสี่ ค่อนข้างยากนิดนึงครับเต้นค่อนข้างเร็ว ประมาณนี้ครับ